พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีชี้แจงหลักการจัดทำร่างพรบโอนงบประมาณรายจ่ายปี 2563 นะครับ โดยย้ำความจำเป็นเพื่อนำงบประมาณไปแก้ไขปัญหาและบรรเทาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 รวมไปถึงการรองรับสถานการณ์ภัยพิบัติภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นฉุกเฉินด้วยนะครับ
ค่ะส่วนที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลก็ได้ตกลงกรอบเวลาอภิปรายไว้ 10 ชั่วโมงนะคะ ก็จะแบ่งเป็นฝ่ายค้าน 6 ชั่วโมง ฝ่ายรัฐบาล 4 ชั่วโมง ก่อนการลงมติวาระรับหลักการภายในวันนี้ค่ะ เราจะไปติดตามจากคุณ Yanee ไหว้ครูรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ คุณ Yanee คะ
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีลุกขึ้นชี้แจงหลักการและเหตุผลของการจัดทำร่างกฎหมายฉบับนี้แล้วเสร็จนะคะ ทางพรรคฝ่ายค้านก็อภิปรายชี้ค่ะว่าร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะ ขัดแย้งกับกฎหมายฉบับอื่นค่ะ ซึ่งหากผ่านวาระ 2 และ 3 ไปแล้วยังไม่มีการปรับแก้ ฝ่ายค้านก็จะโหวตคว่ำร่างกฎหมายค่ะ วันนี้สภาผู้แทนราษฎรนะคะ พิจารณาร่างพรบโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2563 ค่ะ วงเงิน 88,452 ล้านบาท ในวาระรับหลักการ พร้อมกันนี้ก็จะตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณาศึกษาค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงหลักการการจัดทำร่างพรบนะคะ ว่าจะเป็นเครื่องมือที่รัฐบาลใช้สำหรับการแก้ไขปัญหาและบรรเทาเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 รวมถึงภัยพิบัติภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นงบประมาณที่ยังไม่มีการเบิกจ่าย รายจ่ายลงทุนที่ยังไม่ได้ประกาศจัดซื้อจัดจ้าง จึงไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อหน่วยงานราชการค่ะ โดยยืนยันค่ะว่าร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะ สอดคล้องกับกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐ และพรบวิธีการงบประมาณค่ะ
เมื่อร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายพศมีผลใช้บังคับหน่วยรับงบประมาณจะสามารถขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น เพื่อนำไปดำเนินการในแผนงานและโครงการที่สำคัญสอดคล้องกับภารกิจใน3เรื่องที่สำคัญดังนี้ 1. การแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. การป้องกันแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยพิบัติภัยแล้งอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีงบประมาณ 2563 3. การดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินหรือหนึ่งที่จำเป็น
ฝ่ายค้านเริ่มอภิปรายคนแรกนะคะ โดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.พรรคเพื่อไทยค่ะ ที่กล่าวย้ำว่าไม่รับหลักการกฎหมาย โดยอ้างว่าร่างกฎหมายโอนงบประมาณนี้นะคะ ขัดกับหลักประชาธิปไตยและขัดแย้งกับกฎหมายอื่น และย้ำค่ะว่ากฎหมายต้องมีรายละเอียดของวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ชัดเจนและตรวจสอบได้ค่ะ รวมถึงต้องคำนึงถึงหลักความยินยอมของประชาชนที่ผ่านจากสภาผู้แทนราษฎร ที่สำคัญนะคะฝ่ายค้านยังเห็นถึงปัญหาและช่องโหว่ของกฎหมายฉบับนี้อยู่ค่ะ พร้อมประกาศค่ะว่าวาระแรกอาจจะให้ผ่านแต่ไม่รับหลักการนะคะ หากแต่วาระ 2-3 ยังไม่มีความชัดเจนในการแก้ไขฝ่ายค้านก็จะโหวตคว่ำร่างค่ะ ซึ่งเนื้อหาร่างพรบโอนงบประมาณที่กระทรวง โอนงบสูงสุด 5 อันดับแรกนะคะ คือกระทรวงกลาโหมค่ะ โอน 17,700 ล้านบาทค่ะ รองลงมาเป็นกระทรวงศึกษาธิการนะคะ โอนมากกว่า 4,700 ล้านบาทค่ะ ตามด้วยกระทรวงคมนาคมค่ะ 3,427 ล้านบาท ส่วนกลุ่มงบจังหวัดนะคะ 2,537 ล้านบาท และงบกระทรวงมหาดไทย 2,057 ล้านบาทค่ะ และเมื่อสภาพิจารณาลงมติวาระรับหลักการแล้วเสร็จนะคะ วันนี้ก็จะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาจำนวน 49 คนค่ะ โดยมีสัดส่วนเบื้องต้นนะคะครม. 12 คน และสสพรรครัฐบาลและฝ่ายค้านตอนนี้ก็กำลังเตรียมจับสลากแบ่งสัดส่วนกันอยู่ค่ะสำหรับการกรอบการพิจารณานะคะ ก็ 6 วันก่อนที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาวาระ 2-3 คาดว่าจะในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ค่ะ ค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ตอบคำถามถึงข้อเสนอจากวุฒิสภาส่วนหนึ่ง ที่เสนอให้ตั้งองค์กรตัวแทนองค์กรตรวจสอบ รวมถึงสื่อมวลชนภาควิชาการเข้ามาในสัดส่วนผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ค่ะ ขณะที่นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ก็บอกว่า ในการใช้เงินกู้ก็จะใช้คณะกรรมการเท่าที่มีอยู่พิจารณาดำเนินการค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณ Yanee ค่ะ